ครับก็มาเจอกับผมนะครับช่องตะวันฉาย FC นะครับวิดีโอนี้ก็อยากมาแนะนำสว่านไร้สาย สาม ระบบนะครับเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านนะครับของแบรนด์ imax Powertool เป็นรุ่น IMCD ขีด ยี่สิบ บี แอล นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ใหม่ล่าสุดนะครับเป็นการปรับปรุงมาให้หลาย ๆ ด้านนะครับให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับ คือสเปคของเครื่องหรือว่าความแรงการใช้งาน ผมว่ามันน่าจะเทียบเท่าหรือว่าใกล้เคียงกับแบรนด์ดัง ๆ ได้เลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าเป็นยังไงนะครับ ข้อมูลที่เขาให้มาก็คือมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ไร้แปรงถ่านรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับประสิทธิภาพ สูงขึ้นและอายุการใช้งานยาวนานกว่ามอเตอร์ทั่วไป ความเร็ว สอง ระดับนะครับโดยมีความเร็ว มากกว่าสว่านสเปคเทียบเท่ากันถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ประสิทธิภาพที่ว่าเพิ่มขึ้นมานะครับแล้วก็มีไฟ แอล อี ดี สาม ดวงมีเซ็นเซอร์นะครับ นะครับเรามาแกะดูมาแกะดูตัวเครื่องเลยนะครับตัวนี้จะเป็นกล่องสีส้มตามสไตล์ของ imax นะครับแล้วก็ ตัวล็อกนี้ก็จะเป็น ออกแนวสแตนเลสนะครับ โอเคครับก็จะมีคู่มือการใช้งานมาเล็กๆน้อยๆแล้วก็ใบรับประกันนะครับคู่มือการใช้งานแล้วก็การรับประกันการเคลมอะไรต่างๆเราสามารถสแกนที่ คิว อาร์ code ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็มาดูตัวเครื่องครับตัวเครื่องปกติเขาจะใส่ถุงพลาสติกมาให้อย่างดีแต่ว่าอันนี้ผมแกะใช้งานก่อนเพื่อจะดูประสิทธิภาพของมันว่ามันประมาณไหนแล้วก็จะมี ชุดชาร์จแบตหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวที่เขาให้มานะครับแล้วก็มีตัวสำหรับเสียบ ข้างนี้หนึ่ง หนึ่งชิ้นแล้วก็ ดอกสว่านนะครับดอกสว่านก็จะมีมา หลายๆขนาดเจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูนแล้วก็ดอกไขควงนะครับสำหรับขันสกรูอะไรก็ให้มา พอประมาณนะครับทีนี้เรามาดู มาดูสเปคตัวเครื่องก่อนถ้าหลายคนที่เคยใช้สว่านของ imax หรือว่าใช้เครื่องมืองานช่างนะครับตัวอื่นๆของ imax ก็อุปกรณ์ก็วัสดุก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับก็ สีประจำตระกูลของเขาก็คือสีส้มนะครับแล้วก็จะมีสีเทาแบบนี้กันลื่นนะครับ กันลื่นตัวนี้ก็น้ำหนักประมาณ สักพอดีพอดีประมาณสักกิโลครึ่งได้นะครับพอดีพอดีแล้วก็เรามาดูส่วนต่างๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์บรัชเลสรุ่นใหม่ที่ปรับปรุงมาใหม่ล่าสุดนะครับอย่างที่บอกไว้เมื่อต้นคลิปก็คือเครื่องในสเปคเดียวกันเนี่ยคือตัวนี้มันจะจะแรงจะดีกว่ามอเตอร์ตัวนี้ ทนทานกว่าใช้งานได้นานกว่านะครับตามที่เขาการันตีมา แล้วก็เครื่องที่ผมลองลองใช้งานดูก็คือ คิดว่าน่าจะใกล้เคียงกับ กับแบรนด์ดังๆในตลาดได้เลยนะครับประสิทธิภาพของของเครื่อง นะครับ เรามาดูจาก จากหัวก่อนนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหัวจับแบบเหล็กนะครับตัวนี้ หัวจับแบบเหล็กสามารถจับ ดอกสว่านได้สิบสามมิลนะครับสิบสามมิลก็คือประมาณสี่หุ่นนะครับดอกสี่หุ่น ครับแล้วก็ระบบจับตรงนี้ก็จะแน่นมากเลยนะครับเดี๋ยวเวลาจับดอกก็จะจะให้ฟังเสียงดู แล้วก็จะมีระบบ torque นะครับตัวปรับ torque ตรงนี้ก็ยี่สิบเอ็ด ปรับได้ยี่สิบเอ็ดระดับแล้วก็บวกอีกสาม แล้วก็เป็นสว่านสาม สามระบบนะครับตัวนี้เราสามารถ ขันปกติแล้วก็ตัวนี้ ยิงสกรูนะครับยิงสกรูแล้วก็ เจาะคอนกรีตเจาะอะไรนะครับแต่แนะนำว่าเอาคอนกรีตแค่พอประมาณนะครับอย่าเอาไปเอาพื้นแข็งๆเกินนะครับเพราะสว่านมันมันไม่ได้ใหญ่นะมันเล็ก แล้วก็จะมีสองระดับความเร็วนะครับก็หนึ่งกับสอง นะครับตามสไตล์ของสว่าน ในปัจจุบันสวิตช์ก็มีกดขวากดซ้ายไปหน้าไปหลังแล้วก็มีล็อกกลางล็อกกลางสำหรับ save สวิตช์ไว้นะครับแล้วก็สวิตช์ก็จะเป็นสวิตช์แบบ แบบเร่งตามความต้องการของเรานะครับถ้าเราจะจะกดให้แรงเราก็ก็กดให้ลึกนะครับถ้าต้องการช้าๆก็เบาๆนะครับแล้วก็ไฟ แอล อี ดี ตัวนี้จะให้เขาแจ้งว่าให้ไฟ แอล อี ดี มาสามดวง ก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี แบบเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับคือถ้าเราใช้ในที่สว่างแบบนี้ นะครับไฟตัวนี้จะไม่ติดนะครับไฟตัวนี้จะไม่ติด แต่ถ้าที่ที่ว่าไม่มีแสงสว่างนะเดี๋ยวผมลองปิดเซ็นเซอร์ ครับไฟตัวนี้มันก็จะติดขึ้นมานะครับ แต่ถ้าที่สว่างวันนี้มันจะไม่ติด ก็เป็นการประหยัดแบตเตอรี่นะครับ คือทำให้เราใช้แบตเตอรี่ได้นานยิ่งขึ้น นะครับ ตัวนี้กำลังเจาะนะครับกำลังเจาะก็ เจ็ดสิบ นิวตันเมตรนะครับสี่ร้อยห้าสิบรอบถึง สองพัน รอบต่อนาทีนะครับรอบหมุน อายุการใช้งานของมอเตอร์นะครับเขาแจ้งว่าเพิ่มขึ้นสองเท่าถือว่ามันแรงจริงครับ ตอนนี้ใช้งานผมใช้งานไปก่อนแล้วนะครับแล้วก็กำลังแรงขึ้นก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เขาเพิ่มมาให้ แล้วก็แบตเตอรี่มาที่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ ยี่สิบโวลต์ สองพัน มิลลิแอมป์ก็แบตเตอรี่ตัวนี้ให้ความยาวนานนะครับในการใช้งานเพิ่มขึ้นประมาณสัก หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะเป็นเพราะประหยัด ที่ที่ไฟ แอล อี ดี แล้วก็ มีระบบประหยัดไฟหรือว่าเพิ่มพลังแบตเตอรี่มาแบบไหนนะครับใช้เวลาชาร์จหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถใส่กับ ตัวอื่นๆของ imax ได้หมดนะครับที่ว่าเป็นยี่สิบโวลต์แล้วก็ ถอดก็วิธีถอดแบตเตอรี่ก็ถอดแบบนี้แล้วก็แบตเตอรี่ตัวนี้จะชาร์จได้สอง สองวิธีนะครับ คือเราสามารถชาร์จกับอะแดปเตอร์ตัวนี้ที่เขาให้มาคือเสียบเข้าไปแบบนี้เลย มันก็จะมีไฟขึ้นตรงนี้ครับแดงกับน้ำเงินแดงกับเขียวครับ แล้วก็อีกอีกอีกวิธีหนึ่งครับเราสามารถชาร์จกับหัวชาร์จที่เป็นแบบ ที่เสียบแบบนี้เข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็จะมีไฟ จะมีไฟบอกสถานะแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ นะครับพอเรากดก็จะมีไฟขึ้นก็แบตเตอรี่ของ imax นะครับคือหลายคนที่เคยใช้ของ imax มาแล้วนะครับหรือว่าใครที่ไม่เคยใช้มาดีก็อยากจะบอกว่ามันเป็นแบตเตอรี่ที่ว่าแอมแอมตรงนะครับแอมเต็มที่เขาแจ้งมาแล้วก็ใช้ทนนะครับอย่างที่ผมใช้ตัวหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆที่ดูคลิป ประจำก็จะเห็นผมใช้ของ imax อยู่คล้ายๆแบบนี้อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนั้นก็คือใช้ดีนะครับใช้ตั้งนานนะยังก็ยังสภาพดีอยู่ ครับก็ลองให้ลองฟังเสียงดูนะครับถ้าคนที่ใช้สว่านบ่อยๆก็ฟังเสียงก็น่าจะรู้นะครับว่า มันประมาณไหนนะครับ นะครับ ครับก็เสียงดีนะครับเสียงดีเครื่องแน่น โอเคครับทีนี้เรามาดูการใช้งานนะครับเราก็จะมาลองลองเจาะให้ดูนะครับคือผมใช้มาพอสมควรแล้วนะครับแต่ว่าอยาก อยากจะลองให้ดูนะครับลองเจาะเหล็กเจาะไม้หรือว่าเจาะ ซีเมนต์ตรงนี้ให้ดูนะครับก็จะใช้ดอกที่เขาแถมมาให้เลยนะครับ ครับทีนี้ก็จะให้ฟังเสียงดูการการจับดอกสว่านนะครับว่าวิธีล็อกดอกมันจะมีแบบตัวล็อกที่ว่ามีเสียงดังออกมาแก๊กๆเลยครับ นะครับคือ มันแน่นมากเลยครับเวลาล็อก อันนี้เหล็กขนาดความหนา หนึ่งจุดห้า มิลนะครับเป็นเหล็กกล่องแล้วก็ ใช้ดอกดำๆที่เขาแถมมาครับเจาะดีครับเจาะดี ก็ถือว่า เครื่องแบบสบายๆสำหรับแรงเครื่องนะครับ ครับก็เจาะได้สบายๆนะครับครับตัวนี้ก็เป็นไม้ตัวหนาหน่อยนะครับ ไม้ตัวนี้เป็นค่อนข้างจะหนาเป็นไม้ไม้ไม้เนื้อแข็งนะครับ เจาะง่ายมากเลยครับ คือแรงมันแรงมันเหลือๆนะครับครับเดี๋ยวเราก็มาลองเจาะไม้มาลองยิงสกรูดูนะครับตัวนี้เป็นสกรูขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ก็ลองลองยิงสกรูให้ดูสักสองสามตัวนะครับตัวนี้เป็นสกรูหัวแหลมนะครับเป็นสกรูหัวแหลมธรรมดาเลยครับไม่ใช่หัวขันไม่ใช่หัวเจาะเหล็กนะ ก็ยิงทะลุลงไปเลยนะครับไม่ต้องเจาะนำอะไรครับ พวกสว่านแบบนี้ ครับเดี๋ยวลองปรับไปที่โหมดสกรูนะครับ ก็ปรับ torque สัก สักเบอร์เจ็ดนะครับสักเบอร์เจ็ดดู ว่าการทำงานของ torque เป็นยังไงบ้าง ครับก็เบอร์เจ็ดสามารถยิงจม นะครับไม้แข็งๆแบบนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวเราไปเจาะปูนซีเมนต์ดูตรงนี้นะครับก็จะใช้จะใช้ดอกที่เขาแถมมานะครับ ให้เราปรับมาที่โหมดนี้นะครับ หมุนให้เข้าตรงกลางอ่าแบบนี้ครับ โอเคครับแล้วก็จะลองเจาะดูนะครับแต่ สว่านแบบนี้นะครับคือไม่ไม่สนับสนุนให้ไปเจาะ ซีเมนต์แข็งๆนะครับก็คือมันมันมันไม่ควรนะครับสว่านแบบนี้ นะครับเราจะเจาะพวกปลั๊กไฟอะไรแบบนี้ได้นะครับอิฐบล็อกอะไรแบบนี้ได้อยู่กว่าผนังเล็กๆน้อยๆรูเล็กๆนะครับแต่จะเจาะพื้นแข็งๆมันผมที่จะเจาะแบบนี้ไอ้พื้นเทคอนกรีตนี่มันมันอันตรายนะอาจจะพังได้นะครับซึ่งการใช้งานของเราเนี่ยอาจจะใช้ได้ไม่นานนะครับแต่ผมจะลองเจาะดูสักนิดนะครับ เพื่อให้หายข้องใจ ครับก็เจาะได้สบายๆครับก็มัน น่าจะไม่หนาเท่าไหร่นะครับพื้นประมาณสักหนึ่งนิ้วได้นะครับ แล้วก็ดอกดอกไม่ใหญ่นะครับก็โอเคนะครับถือว่ามันใช้ได้นะครับใช้ได้กับการเจาะ ทั้งทั้งสามแบบนะครับ ส่วนใครที่ต้องการจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถเข้าไปทาง Facebook ของ imax Power ทู ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถหาซื้อได้ทาง Shopee Lazada นะครับแล้วก็ผมจะเอาลิงก์มาแปะให้ใต้คลิปนะครับเพื่อความสะดวกในการกดเข้าสั่งซื้อต่างๆนะครับก็รับประกันหนึ่งปี สามารถเคลมอะไรได้หมดเลยครับตัวนี้สแกน คิว อาร์ code หรือว่าโทรไปที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับการเคลมการรับประกัน ได้หมดนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับก็อย่าลืม ติดตามดูนะครับว่าคลิปหน้าจะมีอะไรมานำเสนอนะครับหรือว่ามีงานเชื่อมงานอะไรมาแนะนำกันนะครับ สวัสดีครับ